สวัสดีครับคุณผู้ชมผมผมนะ special เอออะไรวะ special ออนไลน์ เอฟ พี เอส Thailand นะผม นะ ผมอยู่กับ MC-SASUKI แล้วอ่านไหม มาอ่าคราวนี้ เออคือว่า เอ็ม ซี เขามันเหมือนยังยุ่งยังเงาหน้าอยู่นะ นะครับ อ่าผมว่ายังเล่นไม่ได้ครับผมเลยมาเล่นแบบนี้ครับ ยิงผีสบายครับ ยิงผีนะ แมกกาซีนที่ครับพร้อมรบครับเออมามือ พร้อมรบเลย แล้วก็จะมีสัตว์แปลกของมา เฮ้ย โอ้โหแบบนี้นั่นเป็นแล้ว ดูนะ ชักเลยนะ อ้าว มีห้อง จะขึ้น นะครับ นี่สุดเลยเอ็ดครับเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนกด F นะครับ โอ้ยสเกลทำอย่างนี้มะ เดี๋ยวนะ ตก อุ้ยเชี่ย ชักดาบ สวัสดีครับ ทำครับแป๊บนึง นี่ เชี่ย
ไม่ใช่ว่า
ภารกิจของกู้ชาติครับ มันยังไม่ตายครับ ตกตึกไม่เจ็บ เฮ้ย โอ้ย รอดนะครับ หนังโป๊ไป โยโยโย่ จับไป ดับไปสอง ชุดเกาะ เราต้องมาเพื่อเอ๊ะแล้วก็การดัก ภารกิจฆ่า โอเคภารกิจเราจะมาฆ่ากับใครค่ะ ภารกิจฆ่าเนื้อ นี้ มีภารกิจเข้ามาให้ฆ่าสัตว์ ไอ้ชี้ มีช้างด้วย นี่มียาเลือดนี่หว่า เลยก็ไม่เสียชีวิตอะ โอเค อัดมานานแล้วเนี่ยเหลือพื้นที่เยอะ ฟังแล้วก็ ระเบิดระยะประยันชิด ระเบิดควัน กล่องพยาบาล อ่าเล็งครับ อืม ไม่ได้ครับ โอเค เฮ้ย มีตัวตรงนอก อ่ะ ไปเยือน เที่ยว ใกล้ๆแล้ว เดินไปด้วย ครับ แล้วมีสัตว์ในตำนานสัตว์เลือดสัตว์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  อุ้ย มันมีเวลาหายใจได้ครับ เดี๋ยว เสร็จโอ้ยโดนดึงเงิน มันแบบ ภารกิจมีอีกครับ เราต้อง หาสัตว์ให้เจอครับ หาสัตว์ หาช้างให้เจอตัวเนี้ยแล้วมั้ง เหยียบระเบิด โอ้โหแมลง มดสัตว์ช้างนะครับ โอเคมดสัตว์อ๋อจ้ายาลูกช้าง ช้างอะไรเนี่ย เฮ้ยตายแล้ว ครับ เผาศพเรียบร้อยไปเลย โอเค อยากฆ่าสัตว์อะไรอีกเนี่ย จะรีบไปครับไอ้เจ้าเสือดาวไอ้เจ้าใช่ ไอ้ ยะ เราจะลองโดดตึกตาโดดถึงตั้งแต่ชั้นเก้าถึงชั้นสิบ เจ็บครับกินยา สัตว์อะไรวะ เนี่ย ครับไปแล้วนะครับ ไป ไปก่อน